มาแล้ว soundcore a30i นะ NC ที่เราสั่งมา มาแกะกล่องกันก่อนดีกว่า <laughs> แกะกล่องแบบเท่ๆ <laughs> นะนี่เลยไม่มีอะไรมากในกล่องก็จะมีตัวนี้นะ ตัวตลับหูฟังเนาะ เราแกะใช้แล้วแหละเรียบร้อยนะฮะ ดึงออกมานี่เห็นมาเห็นตัวหูฟังไหม นะฮะเดี๋ยวดูก่อนในกล่องมีอะไรเพิ่มอีกบ้าง นะ <laughs> ในกล่องก็จะมีนี่ คู่มือนะฮะอุ้ย ตกไปแล้ว คู่มือหนึ่งอันนะฮะแล้วก็มีตัว หูจุกหูฟังสองคู่เนาะไซส์เล็กกับไซส์ใหญ่นะฮะแล้วก็อยู่ที่ตัวมันอันหนึ่งเนาะไซส์กลางแล้วก็ มีสายชาร์จอันหนึ่ง นะ สายชาร์จเส้นสั้นๆนะฮะ Type C นะครับ เหมือนปกติทั่วไป นะ มาเรามาดูหูฟังเราดีกว่า หูฟังเดี๋ยว สวยป่ะเหมือนแท่งลิปสติกเลยอะแล้วก็หูฟังอันเล็กๆนิดเองเป็นรูปถั่ว นะฮะ ดึงออกมาเป็นรูปถั่ว นะสวยดีสวยดี แบบว่า ซื้อเป็นของขวัญให้อ่ะผู้หญิงให้ผู้ใหญ่ได้นะ เรามาลองใส่กันก่อนเลยดีกว่า ข้างซ้ายข้างขวามันจะมีนี่ถ้าข้างขวานะ ข้างขวามันจะมีตัวหนังสือตัว R บอกเป็นแดงๆเนาะ แล้วเราก็เอามาใส่หู เป็นหูฟังทรง in-ear ที่เล็กมากเลยนะฮะ ตัวกล่องเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราเปิดดูให้ดูกล่องก็คือ ด้านบนด้านล่างไม่มีอะไรด้านบนมีรูชาร์จรูเดียวเนาะแล้วก็ข้างหน้าเป็นไฟ indicator แสดงการชาร์จนะฮะ เนาะดึงออกมาก็เอาหูฟังวาง สวย มากๆ เดี๋ยวเอาหูฟังออกก่อน <laughs> เรารู้สึกว่ามัน งงเสียง หูฟังเป็นไงบ้างนะฮะจากที่ลองใช้เลยนะแบบว่าซื้อมาปุ๊บก็ลองใช้ทันทีอ่ะแบบว่าส่งมาแล้วลองใช้จริงๆเอาจริงๆนะเมื่อวานเราถ่ายคลิปแล้วทีหนึ่งนะแต่ว่าเรารู้สึกว่า กำลังตัดต่อเราก็ฟังไปเรื่อยๆแล้วก็เอ้ยถ่ายใหม่อีกอะแฮะรู้สึกว่าบางอย่างเราพูดแล้วแบบแปลกๆนะฮะ หูฟังก็คือไม่มีก็อะไรเปิดออกมาก็เชื่อมต่อปกตินะ เชื่อมต่อ เป็นตัวนี้เดี๋ยวอ่านสเปคให้ฟังก่อนว่ามันเป็นไงบ้างนะฮะสเปคหูฟังนะ ไปไวๆหน่อยเมื่อวานเราถ่ายยังไงก็ไม่รู้คลิปตั้ง30นาทีบ้าบอ ขอดูไอ้นี่กันนะ สเปคเป็นบลูทูธเวอร์ชัน5.4 นะครับ แล้วก็ มีตัดเสียงรบกวนนะแบบ ANC อยู่ สูงสุด 46 เดซิเบลเนาะก็คือแบบลบ 46 เดซิเบลนั่นเองนะ ค่อนข้างเงียบมากนะ แบบว่า แล้วก็มี กันน้ำ IP54 นะครับ แป๊บหนึ่งนะ เราหา กันน้ำ IP54 แล้วก็ มี ระบบไออะไรอ่ะ คือใช้กับแอป soundcore ได้ ซึ่งในแอปเนี่ยค่อนข้างปรับได้เยอะมากนะ มีอะไรอ่ะ มีปรับ ANC ปรับแบบว่า Touch Control ได้เนาะ เดี๋ยวไปโหลดก็ใครซื้อมาก็ลองโหลดเล่นดูเนาะ แล้วก็มีไมโครโฟนนะฮะ4ตัว มีตัดเสียงรบกวนแบบ AI ด้วยนะครับ เนาะ สีมีหมด4สีนะ มีสีดำสีขาว สีฟ้า สีชมพูเนาะ ขนาดเล็กมากนะฮะ มีอะไรอีก มี Spatial Audio ซึ่งเราเข้าไปดูในแอปและมันไม่ใช่เขียน Spatial Audio เนาะมันจะเขียนว่า 3D Surround Sound เนาะเดี๋ยวเราแปะรูปไปให้ดูว่ามันเขียนว่าอะไร ก็จะบอกเลยว่าตัวนี้ทีเด็ดเหมือนกันนะ แบบ เสียงเนี่ยเรารีวิวหูฟังเราก็พูดเรื่องเสียงกันก่อนเลยแล้วกันเนาะเสียงนะฮะ มันจะเป็นแนวแบบว่า เบสอะไรอะเบสจะมาหนักกว่าตัว R50i ที่เราใช้อยู่เนาะแล้วก็เสียงกลางเสียงแหลมเนี่ยเคลียร์ชัดกว่านะฮะแต่ความรู้สึกก็คือครั้งแรกนะพอเราฟังเนี่ย โอเคเบสอะมารู้สึกชัดเจนหนักขึ้นดีกว่า R50 เนาะแต่ว่า กลางแหลมอะไรเนี่ยก็ดีขึ้นแต่มันไม่ได้แบบถึงขนาดว้าวแบบว่าโอ้ว้าวดีมากเลยไม่ขนาดนั้นเนาะแต่ว่า อะไรอะ ที่พอเราปรับไอตัว 3D 3D Surround Sound อะไอตัวนี้แหละคือตัวที่แบบทำให้รู้สึกเลยว่าหูฟังมันแบบ เหมือนเปลี่ยนเป็นอีกตัวหนึ่งไปเลย คือ stage จะกว้างขึ้นแล้วก็ มีมิติเสียงมีมิติขึ้นดีแบบ จนทำให้แบบอะไรอะพอเราถ้าเราฟังไอตัว และเปิด 3D ฟังใช่ไหมจะกลับไปฟังเพลงแบบเดิมเรารู้สึกไม่ค่อยเพราะ <laughs> แบบจะรู้สึกว่าเพลงแบบเดิมอะมันแบนไปเลยนะแบบถ้าเราไม่เปิดอะ เพราะงั้นก็เป็นข้อดีหรือข้อเสียก็ไม่รู้นะแต่ว่าก็คือถ้าเปิดจะรู้สึกว่าเพลงมันเพราะขึ้นเยอะเลยนะ แนะนำว่าถ้าเปิดได้ก็ดีฮะ ลองไปฟังดูเนาะ ถ้า ถามเรื่องเสียงนะเสียงเป็นยังไงใช่ไหมฮะ อะไรอะถ้าเดิมๆเลยนะมาจากกล่องอ่ะมันจะเป็น EQ ของตัว soundcore Signature ซึ่ง เราฟังแล้วเรารู้สึกไม่ค่อยชอบ มันรู้สึกเหมือนเสียงมันเป็นแบนเบาๆนิดนึง เราก็เลยปรับเหมือนตัว R50 R50 เราจะใช้EQ ตัว Acoustic เนาะ ตัว Acoustic เนี่ยพอปรับปุ๊บก็คือเสียงดีเลยแบบดีแบบที่เราชอบเลยเนาะ ก็ลองไปปรับดูฮะบางคนก็อาจจะชอบเสียงเดิมก็ได้แต่เราชอบเสียงไอ EQ Acoustic คือมันจะแบบว่าอะไรอะไปลดเสียงกลางต่ำแล้วก็เพิ่มย่านกลางสูงนะขึ้นมานิดนึงนะฮะทำให้แบบพอดีกับที่เราชอบนั่นเองเนาะ แล้วก็ บวกกับไอตัว TD Surround Sound นะ ไปลองเปิดดูแล้วจะรู้สึกเลยว่าเฮ้ยหูฟังเสียงมันแบบคนละแบบกันเลยแบบว่ามันจะ อะไรอะ stage มันจะกว้างแล้วก็มีมิติอะคือยิ่งดูหนังเนี่ยจะรู้สึกเลยว่า ถ้าเปิดกับไม่เปิดเนี่ย เปิดดีกว่าเยอะเลย <laughs> นะ ลองไปเปิดนะฮะ แล้วก็เรื่องตัดเสียงรบกวนเนาะ ANC นะครับ ANC เนี่ยมันจะ เราลองใช้แล้วเรารู้สึกว่าเดิมๆเนี่ยใส่เข้าไปเนี่ย ใส่หูฟังเข้าไปเนี่ยก็ค่อนข้าง ปิดด้วยกัน ปิดกันไม่มีเสียงเพลงก็คือมันอะไรอะเดิมๆเนี่ยมันก็ตัดเสียงแบบเก็บเสียงเงียบมากอยู่แล้วนะคือมันแบบซีลสภาพเสียงข้างนอกค่อนข้างแบบ อะไรอะเงียบนะแล้วพอเปิด ANC ไปอีกก็เงียบไปอีกซึ่ง ANC เนี่ยมัน ถือว่าทำได้ดีนะฮะแบบว่าเงียบเลยอย่างตอนนี้เรานั่งอยู่ข้างนอกใช่ไหมมีเสียง โมบายนะเดี๋ยวเราเปิด ANC ทีหนึ่ง ก็คือเดิมๆเนี่ยเราไม่เปิดเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะเก็บเสียงดีเยอะนะ พอเปิดปุ๊บนี่คือแบบวึบ หายเลยเสียงลมเสียงแบบ อะไรอะ น้อยรอบข้างอะหายเลยเนาะ เนี่ยรู้สึกเลยแต่ถ้าเกิดเป็นแบบเสียงที่มันออกโทนแหลมอย่างเช่นเสียงโมบายหรือเสียงนกร้องแบบว่ามันจะยังมีลอดเข้ามาได้เนาะแต่ถ้าเป็นเสียงแบบ โทนต่ำอ่ะจะหายหมดเลยนะฮะ ถือว่าดี นะครับส่วน transparency เนี่ย เป็นตัวที่รู้สึกว่าทำได้ยังไม่ค่อยดีคือมัน เนี่ยผมเปิดแล้วเนี่ยผมรู้สึกแบบว่า มันรับเสียงข้างนอกมาได้ไม่เท่ากับที่เราได้ยินตอนที่ไม่ใส่หูฟังคือปกติถ้าเกิด เปิด transparency อ่ะก็คือไอ้โหมดที่ช่วยให้แบบรับเสียงภายนอกเข้ามาให้เราได้ยินใช่ไหม ถ้าหูฟังดีๆหน่อยอ่ะ ที่ทำส่วนนี้ได้ดีอ่ะมันจะเขาเรียกว่าไงอ่ะ ได้ยินเสียงภายนอกค่อนข้างชัดอันนี้แบบเหมือนเรา เหมือนเสียงข้างนอกเบาอ่ะ ยังเบาอยู่นะครับ ก็ transparency ไม่ค่อย work สำหรับผมเลย ถ้าใครใช้ก็พิจารณาตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็มี อะไรอีกอะ ขอเช็คกัน นะ ประมาณนี้แหละก็คือในแอปเนาะลองใครซื้อมาก็ลองมาปรับดูเนาะ แอปจะชื่อ soundcore นะฮะคือหูฟังตัวนี้ใช้กับแอปจะดีกว่า แล้วก็เปิด 3D Sound อะแบบเสียงดี <laughs> แบบว่าเสียงจะดีไปอีกระดับหนึ่งเนาะสำหรับเรานะแต่สำหรับคนอื่นอาจไม่รู้อะมันแล้วแต่ความชอบของคนเนาะ อือฮึ ข้อดีเลยของตัวนี้ก็คือมันสวย เนาะ สวยแบบว่าเหมาะซื้อเป็นของขวัญก็ได้ นะฮะ นี่ เป็นลิปสติก สวยมาก <laughs> นะแต่ก็ข้อเสียเหรอถ้าข้อเสียสำหรับเรานะก็ เดี๋ยวเรา test ไมค์ให้ฟังแล้วกันว่าไมค์เป็นยังไงเนาะ
ทดสอบอัดเสียงนะจาก soundcore a30i NC นะครับ อันนี้อยู่ในที่ที่มีเสียงรบกวนเนาะก็คือนั่งอยู่หน้าบ้านเนาะมีเสียง mobile แล้วก็มีเสียงแบบพวกนกร้องอะไรอย่างนี้เนาะ เสียงเป็นไงบ้างฮะ เดี๋ยวเราลองนับนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ประมาณนี้นะครับ
นะเสียงก็จะประมาณนี้เนาะก็คือแบบ เราว่าเสียงมันเบา ถ้าเทียบกับตัวที่แล้วที่เราเพิ่งรีวิวไปตัว Oppo Enco Buds ใช่ป่ะตัวนั้นเสียงไมค์ชัดมากเลยนะฮะแต่ตัวนี้เสียงเบาไปนะฮะแล้วก็มีแบบความรู้สึกแบบว่าเหมือนรับเสียงได้แบบไม่ค่อยเต็มบางช่วงด้วยก็คือประมาณว่าเพราะรูปทรงของหูฟังมันนี่ด้วย รูปทรงของหูฟังอ่ะมันเล็กมันอยู่เนี้ยทำให้ไมค์อ่ะมันห่างจากปากเราเนาะมันก็เลยแบบว่า เหมือนรับเสียงได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ก็คือแบบฟังรู้เรื่องแต่ว่ามันเบา ประมาณนั้นนะฮะ ถ้าใครใช้คุยโทรศัพท์ก็อาจจะต้องพูดแบบเสียงดังขึ้นนิดนึงนะประมาณนั้นนะครับ อันนี้คือผมยังไม่ได้ลองคุยโทรศัพท์นะไม่รู้เป็นไงบ้างแต่ว่าจากที่ลองอัดเสียงเนี่ยจะรู้สึกว่าเสียงมันเบากว่าไอตัวที่แล้วที่รีวิวไปเนาะ นะฮะถ้าถามว่ามีคนบอกว่าเทียบเสียงกับ oppo เป็นไงบ้างใช่ไหมตัว oppo Enco Buds ที่เราใช้ เอาตามตรงเลยนะ เราว่าเสียง oppo อ่ะมัน เราชอบเสียงสไตล์ oppo มากกว่า นะคือตัวนี้ถามว่าดีไหมมันก็ดีแต่ว่าเสียง oppo มันจะออกแนว โทนสว่างที่เราชอบโทนเขาเรียกว่าโทนไบใช่ป่ะ ที่แบบว่า เบสมันจะคนละแนวกันเบสของ oppo จะออกแนวกระชับแบบว่าเก็บตัวเร็วเนาะ แต่ตัวเนี้ยมันจะ ถ้าเปรียบเทียบตัวนี้มันเบสลูกใหญ่แต่นุ่ม มันจะออกแนวไง เหมือนไม้หุ้มนวม เหมือนช่องหนึ่งเขารีวิวนะ ช่องไหน Wolf in Sheep อะที่เขาจะพูดว่าเบสของ soundcore จะเหมือนกับนุ่มแบบเหมือนเอาไม้อะหุ้มนวมตี ประมาณนั้นแหละผมก็รู้สึกอย่างนั้นนะ เนาะแต่ตัว oppo ตัวที่แล้วที่รีวิว มันจะออกแนวแบบว่าเหมือนไม้ที่แบบ หุ้มเป็นผ้าแน่นๆกว่าเข้าใจปะแบบตีแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บกว่า ประมาณนั้นเนาะ แต่ถามว่าเสียงดีไหมก็ดีฮะเพียงแต่ว่า ถ้าเทียบกันน่ะตัว oppo ดีกว่า <laughs> นะ แต่ถ้าใครชอบดีไซน์เนาะอยากซื้อเป็นของขวัญเนี่ยผมว่าก็โอเคนะฮะ นะ ซื้อเป็นของขวัญให้แบบ สาวๆให้ผู้ใหญ่อะไรอย่างนี้ก็ได้นะฮะสวย ประมาณนี้ มีอะไรอีกปะที่เราลืมรีวิว ก็ประมาณนี้แหละถ้าเกิดสมมติว่ามีอะไรที่ตกหล่นไปลองคอมเมนต์สอบถามก็ได้เดี๋ยวเราตอบให้เนาะเพราะว่า เราอยากให้รีวิวมันกระชับขึ้นหน่อยเมื่อวานนี้ถ่ายอะไรก็ไม่ต้องตั้งครึ่งชั่วโมงเนาะ นะฮะ ประมาณนี้แหละ ไปแล้วนะฮะบ๊ายบาย